ครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปรู้จักกับมหาราชองค์ที่ 8 ของประเทศไทยเรานะครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นี้น่าจะมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง ที่สมควรจะได้รับการถวายพระสมัญญามหาราชด้วย เพราะทรงสร้างความเปลี่ยนให้แก่ประเทศชาติในรัชสมัยของพระองค์อย่างพลิกฝ่ามือไปสู่ความอารยะ แต่แล้วคำตอบนี้ก็เกิดขึ้นในวันที่ 18 ตุลาคม 2562 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการถวายพระราชสมัญญาแด่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่อ่านเขียนและพูดภาษาอังกฤษได้ รวมทั้งภาษาละตินทรงคุ้นเคยกับชาวตะวันตกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะชาวอังกฤษ เมื่อขึ้นครองราชย์บรรดามิชชันนารีได้นำพระเกียรติคุณเผยแพร่ไปในนานาประเทศ ทำให้นักเรียนในยุโรป อเมริกาและเอเชียเขียนจดหมายมาทูลถามความรู้เกี่ยวกับประเทศสยาม ซึ่งก็ทรงมีพระราชหัตถเลขาตอบด้วยพระองค์เอง ซึ่งลายพระราชหัตถเลขาประเภทนี้ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันอีกหลายฉบับเป็นเอกสารที่มีค่าทางประวัติศาสตร์ ทรงสั่งซื้อหนังสือพิมพ์จากยุโรปมาติดตามข่าวสารของโลก แม้หนังสือพิมพ์เหล่านั้นจะใช้เวลาเดินทางมาถึงเมืองไทยราว2 เดือน แต่ก็ทำให้ทรงทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโลกภายนอก ที่สำคัญทรงทราบว่ามหันตภัยจากการล่าอาณานิคมกำลังคุกคามเข้ามา ทำให้เตรียมรับสถานการณ์ได้ทันการ ทรงใช้วิธีผ่อนสั้นผ่อนยาว ฉะนั้นในทันทีที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ เรือรบอังกฤษที่มุ่งมาไทยหลังจากขัดแย้งกันเรื่องการทำสนธิสัญญาในปลายรัชกาลที่ 3 ก็เบนหัวเรือไปพม่า มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์หลายอย่าง ทรงเปิดประเทศต้อนรับชาวตะวันตก ซึ่งเข้ามาเปิดห้างค้าขายขึ้นในกรุงเทพ มีการตัดถนนสายแรกขึ้น และมีการสร้างสะพานให้รถยนต์ข้ามได้เป็นครั้งแรกเช่นกันในรัชสมัยของพระองค์ จึงเป็นยุคที่เปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศไปสู่ความเป็นอารยะ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างมาก ซึ่งองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกในวาระครบ 200 ปีแห่งวันพระบรมราชสมภพ เมื่อพุทธศักราช 2547 เป็นที่น่าสังเกตว่า อุทยานราชภัฏที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก่อสร้างโดยกองทัพบก และได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยมีพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารทรงเป็นประธานที่ปรึกษาโครงการและเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอุทยานเมื่อวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2558 ที่หลายคนคิดว่าเป็นราชานุสาวรีย์ของมหาราชชาติไทยนั้น ก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวร่วมอยู่ด้วยแล้ว นอกจากนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่างในพระชนชีพของมหาบุรุษพระองค์นี้ สิ่งหนึ่งซึ่งพูดถึงกันมากก็คือ ทรงคำนวณสุริยุปราคาที่วากอเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2411 ไว้ล่วงหน้าถึง 2 ปีว่าจะเกิดขึ้นในเวลาใด และดูได้ชัดเจนที่สุดตำบลใด ทั้งยังทรงเชิญทูตของประเทศต่างๆไปดูด้วยอย่างมั่นพระทัย นักดาราศาสตร์ยุโรปก็ให้ความสนใจในสุริยุปราคาครั้งนี้มาก กว่าจะได้เห็นนานที่สุดในรอบ 300 ปี แต่จะไปตั้งค่ายกันในประเทศต่างๆ ในที่สุดก็มาขอตั้งใกล้ค่ายหลวงที่วากอด้วย หลังจากเกิดสุริยุปราคาแล้ว เซอร์แฮร์รี่ออตผู้สำเร็จราชการสิงคโปร์ของอังกฤษได้บันทึกไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญมาก เพราะการคำนวณเวลาสุริยุปราคาของพระองค์ได้พิสูจน์แล้วว่าถูกต้องกว่าที่ชาวยุโรปได้คำนวณไว้ พระปรีชาสามารถอย่างมหัศจรรย์ของพระองค์ในเรื่องนี้ ทำให้ทรงได้รับการยกย่องเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสัตววิทยาสมาคมแห่งสหราชอาณาจักร และในวันที่ 14 เมษายน 2525 รัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ประกาศยกย่องพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และอนุมัติให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์เป็นระยะที่เหล่าประเทศมหาอำนาจตะวันตกล่าอาณานิคมในซีกโลกตะวันออกกันอย่างเมามัน ประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายสำคัญของนักล่าอาณานิคมเหล่านั้นด้วย โดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษ แต่เมื่อถึงช่วงเวลาวิกฤตก็เกิดเหตุพลิกผันที่ทำให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้อย่างมหัศจรรย์ ครองความเป็นเอกราชอยู่ได้ตลอดมา ทรงคำนึงว่าน่าจะมีเทพยดาคอยพิทักษ์รักษาประเทศไทยอยู่ก็ได้ จึงทรงสร้างรูปสมมุติของเทพยดาองค์นั้นขึ้นเพื่อเป็นการสักการะบูชา โปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการนายช่างเอกเมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นหม่อมเจ้า รับราชการในกรมช่างสิบหมู่ ปั้นรูปของเทพยดาองค์นั้นขึ้น มีลักษณะเป็นเทวรูปยืน ทรงเครื่องต้นพระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระในท่าประทานพร มีขนาดสูง 8 นิ้ว หรือ 20 เซนติเมตร หล่อขึ้นด้วยทองคำทั้งองค์ ถวายพระนามว่าพระสยามเทวาธิราช อัญเชิญไปประดิษฐานณพระที่นั่งทรงธรรม ในหมู่พระพุทธมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง มีความเชื่อกันว่าพระสยามเทวาธิราชทรงเป็นประมุขของเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาบ้านเมือง แม้ทุกวันนี้เมื่อมีเหตุการณ์วิกฤตของบ้านเมืองเกิดขึ้น และผ่านพ้นไปด้วยดี ผู้คนก็ยังพูดกันว่าเป็นเพราะพระสยามเทวาธิราชทรงคุ้มครองประเทศไทย ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวชอยู่ถึง 27 ปี ได้เสด็จจาริกธุดงค์ไปทั่ว ครั้งหนึ่งในปี 2376 ได้เสด็จไปยังหัวเมืองมณฑลฝ่ายเหนือที่เมืองสุโขทัย ทรงพบศิลาจารึกสองหลัก คือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงภาษาไทย และศิลาจารึกป่ามะม่วงภาษาเขมร พร้อมด้วยพระแท่นศิลาบาทที่พ่อขุนรามคำแหงเคยประทับว่าราชการ ทำให้เกิดการศึกษาค้นคว้าศิลาจารึกที่ถูกทอดทิ้งมาเป็นเวลาราว 600 ปี ทำให้รู้ความเป็นมาของกรุงสุโขทัยและอักษรไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพในวันพฤหัสบดีขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ปีชวด ตรงกับวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2347 ครั้นถึงวันพฤหัสบดีขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 พ.ศ. 2411 ตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งกำลังทรงประชวรอย่างหนักด้วยพิษไข้ป่าจากว้ากอ ก็เตรียมพระองค์จะเสด็จสวรรคตในวันนี้อย่างมีสติ ยากที่ใครจะทำได้เช่นนี้ ในเวลา 3 โมงเช้าเศษ รับสั่งให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศรวัชรินทร์ กรมหลวงวงศาธิราชสนิท กรมขุนวรจักรธนานุภาพ กรมขุนบำราบปรรักษ์ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์สมุหกลาโหม และเจ้าพระยาภูธราภัยเข้าเฝ้าทรงตรัสว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง นักปราชญ์ทั้งหลายก็ถึงความดับเป็นอันมากในวันเพ็ญดังนี้ ควรพระชนมายุจะหมดจะดับในวันนี้เป็นแน่แล้ว ซึ่งขัดเคืองว่ากล่าวแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงมาแล้วแต่ก่อนนั้นขออโหสิกรรมกันเสียเถิด อย่าให้เป็นเวรกันต่อไปเลย ขอฝากแต่พระเจ้าลูกยาเธอพระเจ้าลูกเธอด้วย ทรงหันพระพักตร์ไปตรัสกับพระยาศรีสุริยวงศ์ว่า ข้าเป็นคนลูกมากรากดก แล้วลูกก็ยังเป็นเล็กเด็กอยู่ ไหนๆคุณศรีสุริยวงศ์อุปถัมภ์บำรุงข้ามา ถ้าข้าไม่มีตัวตนแล้ว ขอให้คุณศรีสุริยวงศ์อุปถัมภ์บำรุงลูกข้าเหมือนอย่างตัวข้า ขออย่าให้มีภัยอันตรายเป็นที่กีดขวางด้วยการแผ่นดิน ถ้าจะมีความผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นข้อใหญ่ ขอแต่ชีวิตไว้ให้เป็นแต่โทษเนรเทศ บรรดาทุกท่านที่เข้าเฝ้าต่างสะท้านสะเทือนใจ บางท่านถึงกับสะอื้นไห้ต่อหน้าพระที่นั่ง เมื่อทอดพระเนตรเห็นก็ทรงรับสั่งว่าอย่าร้องไห้ ความตายไม่เป็นอัศจรรย์อะไรนัก เป็นของธรรมดา เกิดมาแล้วก็ต้องตายด้วยกันทุกคน เมื่อเห็นว่าพระอาการทรงอ่อนเพลียนัก เพื่อให้พระองค์ได้ทรงพักผ่อนจึงพากันถอยออกมา เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์จึงปรึกษากับกรมหลวงวงศาธิราชสนิทว่า เพื่อมิให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย ควรจะกราบบังคมทูลให้ทรงทราบถึงการที่ได้เตรียมไว้แล้ว ในการที่จะให้เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเสวยราชย์ต่อหากสิ้นแผ่นดิน เมื่อเห็นพ้องต้องกันจึงมอบเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ดำรง จางวางมหาดเล็กที่พระเจ้าอยู่หัวโปรดเลี้ยงดูอย่างพระราชโอรสบุญธรรม ให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลตลอดจนเรื่องที่ให้ทหารเข้าประจำซอง ล้อมวงองค์พระยุพราชเพื่อความปลอดภัยไว้แล้ว หลังจากที่ทรงหมด ความห่วงใยทรงฝากฝังแผ่นดินและพระราชวงศ์ตลอดจนพระราชทานสิ่งของต่างๆเช่นสิ่งของที่พระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีถวายเมื่อคราวเฉลิมพระชนมพรรษาส่วนใดเป็นของใครก็ให้พระราชทานคืนเจ้าของไปทุกคนและหลายพระองค์ยังได้รับพระราชทานสิ่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยด้วย ครั้นถึงเวลาย่ำค่ำ รับสั่งให้พระยาบุรุษรัตนราชพัลลภเข้าเฝ้าข้างพระที่รับสั่งให้พยุงพระองค์พลิกพระเศียร ทับพระพาหาเหมือนอย่างพระไสยาสน์พร้อมตรัสว่าเขาตายกันดังนี้แล้วรับสั่งให้จุดเทียนชัยและห้ามมิให้ถวายพระหนทาง ทรงลาพระรัตนตรัยพระเศียรอยู่ทิศอุดรหันพระพักตร์ประจิมทิศ แล้วทรงเจริญพระกรรมฐานสมาธิภาวนาว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ทรงอัดนิ่งไปแล้วผ่อนอัสสาสะปัสสาสะเป็นคราวๆแล้วผ่อนสั้นเข้าทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งหางพระสุรเสียงมีสำเนียงโทโททุกครั้ง เมื่อสั้นเข้าโทก็ค่อยๆเบาลง จนถึงปฐมยามก็มีเสียงครอกเบาๆเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ดำรงเห็นดังนั้นจึงขอให้ทุกคนตั้งอยู่ในความสงบ แล้วรออยู่จนใกล้4 ทุ่มเมื่อแน่ใจว่าพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตแน่แล้วจึงประกาศว่าเสด็จสวรรคตแล้ว พร้อมกับคุกเข่าถวายบังคมจากนั้นเสียงร้องไห้คร่ำครวญก็เซ็งแซ่ นี่ก็คือความมหัศจรรย์ของมหาราชชาติไทยพระองค์หนึ่ง ที่ทรงใช้สติปัญญาเป็นอาวุธนำพาชาติพ้นภัยในยามวิกฤต แม้แต่ในวาระสุดท้ายของพระชนชีพที่ความตายอยู่หน้าพระพักตร์ ก็ยังคงมีพระสติสัมปชัญญะมั่นคง อันเป็นลักษณะของมหาบุรุษอย่างแท้จริง